เอาละครับกับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx กับเกม Devil May Cry Peak of Combat นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู tier list ตัวละครกันนะครับแล้วก็รายละเอียดตัวละครต่างๆนะครับว่าสกิลของเขานะครับแต่ละสกิลมีความน่าสนใจแค่ไหน แล้วก็ตัวละครไหนที่ติด tier list ระดับไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอเกมต่อไปนะครับก็สำหรับใครนะครับที่โหลดเกม Devil May Cry มาเล่นนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทราบในส่วนของ tier list ตัวละครนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ว่าเราจะเปิดหาตัวละครอะไรดีนะครับ แล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับสำหรับเกมมือถือทั่วไปนะครับ ติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมบอกมาจากช่อง nutserx นะครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษฟรีมากมายเลยนะครับ ไปดูกันเลย
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Devil May Cry Peak of Combat อีกครั้งหนึ่งกับผม nutserx นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับในส่วนของตัวละครต่างๆในตู้นะครับ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างกับในส่วนของ tier list นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกเลยนะครับสำหรับตู้นะฮะก็จะมีทั้งหมด สี่ ตู้ด้วยกันที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ด้านซ้ายมือ ตู้แรกนะครับจะเป็นคลังสมบัติมือใหม่นะครับ ตู้ที่สองจะเป็นผู้ข้ามมิตินั่นเองนะครับ ตู้ที่สามจะเป็นองครักษ์นะครับ ตู้ที่สี่จะเป็นเลือกสัตตาวุธนั่นเองนะครับอ่ะผมขออนุญาตพูดถึงในส่วนของตู้แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลังสมบัติมือใหม่นะฮะก็จะมีตัวละครให้เราเห็นนะครับทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะฮะตัวแรกชื่อล็อกเกอร์นะครับจะอยู่ในส่วนของระบบสายฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็แม่มดน้ำแข็งนะครับก็เป็นอะไรไม่ได้ก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นกำปั้นไถ่บาปนะครับก็จะอยู่ในส่วนของธาตุไฟนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครสามตัวนี้นะครับตู้ต่อมานะครับตู้ที่สองจะเป็นตู้เวอร์จิลนะครับผู้ข้ามมิตินั่นเองแล้วก็ตู้ที่สามจะเป็นตู้ดันเต้องครักษ์นะครับหรือว่าดันเต้หมัดนั่นเองนะฮะแล้วก็ตู้สุดท้ายจะเป็นสัตตาวุธนั่นเองนะครับสำหรับเขี้ยวไฟมานั่นเองนะครับสำหรับอาวุธนะครับสัตราวุธเนี่ยผมขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่เกี่ยวข้องกับในส่วนของคอนเทนต์ตัวละคร tier list นั่นเองนะครับอ่ามาดูตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับคลังสมบัติมือใหม่นะครับตัวแรกก็คือล็อกเกอร์นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนล็อกเกอร์นะครับก็ status จะประมาณนี้เลยนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ค่าป้องกันอยู่ที่ ห้าสิบ เอช พี อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ และ limit เอ็ม พี อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับท่าที่เขาใช้จะเป็นท่าสายฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นสาย support นะครับ แล้วก็ต่อยหนักนะครับ แล้วก็สามารถติดอัมพาตได้ สามารถรวบ monster ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟู เอช พี ของตนเองด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ สายที่เขาเป็นอยู่ก็คือ support นั่นแหละนะฮะ มาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับสำหรับ skill โจมตีปกตินะครับโจมตีปกตินะครับสร้าง damage ธาตุสายฟ้า หกร้อยเก้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บรรเลงเพลงกีตาร์กลางอากาศนะครับปล่อยคลื่นเสียงโดยรวมสร้าง damage ธาตุไฟฟ้า หกร้อยสี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถได้รับตัวโน้ตได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของการเก็บ stack การโจมตีมากกว่า skill ต่อมา skill โจมตีย่อยนะครับก็ให้เราทำการกดโจมตีค้างไว้นะครับแล้วก็มีกระโดดหมุนและก็มีร่ำร้องทั่วลานนะครับก็จะเป็น passive ของ skill นี้นั่นเองสำหรับ passive นะครับเมื่อมีหนึ่งคอร์ดของกีตาร์นะครับเพิ่ม damage กระโดดหมุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีสองคอร์ดนะครับเพิ่ม damage กระโดดหมุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถือว่าเยอะมากๆสำหรับ skill กระโดดหมุนนะครับสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้า สามร้อยสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัดศัตรูกลางอากาศโดยรวมสร้าง damage ธาตุไฟฟ้า สามร้อยสิบแปดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับและก็ skill เตะขึ้นฟ้าและเตะลงนะครับกด skill โจมตีค้างไว้นะครับสร้าง damage ธาตุสายฟ้า หนึ่งร้อยสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง skill ต่อมานะครับหลบหลีกบวกกระโดดนะครับสำหรับ skill นี้นะก็จะส่งผลให้กับตัวละครเราด้วยหากกระโดดอย่างผ่อนคลายนะครับหรือว่าทำการกระโดดโดยที่เราสามารถหลบ skill monster ได้เนี่ยนะครับจะทำการสร้าง damage ธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ หกร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในระยะเวลาขีดจำกัดนะครับสามารถกระโดดกลับและสร้าง damage ธาตุสายฟ้าเพิ่มอีก เจ็ดร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็มีกระโดดสองครั้งนะครับแล้วก็มีพุ่งออกไปและกระโดดแล้วก็จังหวะดำดิ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ skill ที่เป็นการใช้ combo ซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆก็ลองมาอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวละครนี้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของ Rocker เองนะครับสำหรับในส่วนของ คิว ที อี นะฮะน่าจะเป็นการแปลงร่างนั่นเองนะครับหรือว่าการใช้ skill ulti นั่นเองนะครับก็เมื่อใช้นะครับเราจะสร้าง damage ธาตุสายฟ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็การแสดงพิเศษนะครับ skill passive ของ skill ก็ตามนี้เลยนะครับสร้าง damage ธาตุไฟฟ้า แปดร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการสร้าง damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ หกร้อยหก หกร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Rocker นะครับก็เป็นตัวละครที่อยู่ในส่วนของสาย support นะครับประเภทสายฟ้านั่นเองอ่ะมาดูในส่วนของแม่มดน้ำแข็งกันบ้างนะครับสำหรับ skill สำหรับในส่วนของแม่มดน้ำแข็งนะครับก็ อย่างว่านะครับเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสาย support อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็มีสไตล์การโจมตีความถี่สูงนะครับมีการมีการโจมตีและทำลายป้องและทำลายเกราะป้องกันได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะมาดู skill กันนะครับสำหรับการโจมตีธรรมดานะครับโจมตีธาตุน้ำแข็ง เก้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำการโจมตีกลางอากาศ แปดสิบ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ skill passive ของเขานะครับเมื่อทำการโจมตีปกติและยิงปืนคู่โดนนะครับจะฟื้นฟูค่าน้ำค้างแข็งของตนเองสามแต้มนั่นเองนะครับ skill โจมตีย่อยนะครับกดโจมตีค้างไว้นะครับสร้าง damage หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการเตะลงพื้นสร้าง damage เพิ่มอีก ห้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำค้างแข็งบินนะครับกด skill dash ค้างไว้นะครับสร้าง damage ธาตุน้ำแข็ง หนึ่งจุดเจ็ดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ skill ต่อมานะครับน้ำค้างแข็งจู่โจมนะครับก็คือการต่อ combo กันนั่นเองนะครับกดสไลด์แล้วก็กดยิงสองครั้งนะครับสร้าง damage น้ำแข็ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ และทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งโดยมี damage อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะเตะไปอีกครั้งหนึ่งได้นะครับกลางอากาศสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ combo หนักมากๆนะครับหลบหลีกหลบหลีก skill นะครับก็เป็น skill ที่เราใช้หลบหลีกหรือว่าการกระโดดสองครั้งนั่นเองนะครับก็จะมีการเพิ่ม damage ด้วยนะครับสำหรับตัวละครของเรานะครับก็ลองมาอ่านดูได้นะก็ตัวละ สำหรับในเกมนี้นะครับตัวละครสำหรับในส่วนของตัวละครเกมนี้นะครับมี skill ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็จะเน้นการต่อ combo และเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพของ skill ซะมากกว่านะครับ คิว ที อี นะครับก็เช่นกันนะครับ passive ของเขานะครับจะฟื้นฟูค่าระเบิดของตัวเองสามร้อยหกสิบสี่หน่วยนะครับและทำให้ศัตรูได้รับ damage ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สามสิบ วินะครับการโจมตีกระบองคู่นะครับก็ทำให้ศัตรูติดสถานะอุณหภูมิต่ำหรือติดสถานะล่าช้านั่นเองนะครับหรือว่าติดหนืดนั่นแหละนะครับแล้วก็สร้าง damage รอบทิศทาง ธาตุน้ำแข็งทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับการแล้วก็นี่เลยนะครับการยิงปืนคู่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสร้าง damage ตามนี้เลยลองมาอ่านกันได้นะครับคงไม่ได้เจาะละเอียดขนาดนั้นแต่นี่ก็น่าจะละเอียดพอสมควรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแม่มดน้ำแข็งนั่นเองตัวสุดท้ายนะครับสำหรับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับกำปั้นไถ่บาปเนี่ยก็เป็นตัวละครธาตุไฟนะครับอยู่ในสายการเอาตัวรอดนะครับ ก็อาจจะเป็น อยู่ในสายแท้งนั่นเองนะครับได้รับ damage อย่างรับ damage ได้ดีสามารถป้องกันและการโจมตีของศัตรู สามารถป้องกันและสามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้มากกว่าคนอื่นนะครับก็อาจจะเป็นตัวแท้งนั่นแหละนะครับพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าค่าป้องกันอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับ เอช พี อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบห้าและก็ Limit เอ็ม พี อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับเช่นกันเลยมาดู skill กันบ้างนะครับสำหรับ skill ของตัวละครนี้นะก็ต่อยหมัดอย่างรวดเร็วเป็นธาตุไฟ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ damage นะครับแล้วก็ทำการโจมตีศัตรูหลายฮิตโดยการสร้าง damage ธาตุไฟอีกนะครับ สองร้อย อยหกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีการโจมตี สาม ครั้งกลางอากาศอย่างรวดเร็วเพิ่มธาตุไฟอีก เก้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการโจมตี สาม ครั้งกลางอากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ เพิ่ม damage ธาตุไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์จุดเก้า นะครับ ระเบิด Spirit passive นะครับทำลายเกราะการโจมตีปกติในรูปแบบหมัดนะครับ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อการโจมตีปกติของรูปแบบเท้าโดนศัตรูฟื้นฟู เอ็ม พี ของตนเอง เจ็ดสิบ หน่วย หากในขณะนั้นค่า F หากในขณะนั้นนะครับ หากในขณะนั้นค่า Perfect ถึง S นะครับ จะฟื้นฟู เอ็ม พี สิบ หน่วยทุกๆ สอง วินะฮะ ก็คือการต่อ combo นั่นแหละนะครับ skill passive อีกอันนึงอันนี้นะครับ ก็ skill passive เยอะเหมือนกันนะ กล้าหาญทั่วกล้าหาญทั่วทุกที่นะครับ เมื่อหมัด combo เมื่อหมัด combo และเตะรัวจะเพิ่มตราเปลวไฟ ให้ทั้งทีมทับซ้อนตราเปลวไฟ ทับซ้อนตาเปลว ทับซ้อนตาเปลวไฟสูงสุด สาม ห้าสิบ ชั้นเลยทีเดียวนะครับ การโจมตีย่อยนะครับก็การโจมตีย่อยนะครับ กดปุ่มโจมตีค้างไว้และกด dash นะครับทำการโจมตีศัตรูโดยสร้าง damage ธาตุไฟ สองร้อยสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เตะศัตรูขึ้นเพิ่มอีกนะครับ แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และทำการกระแทกศัตรูโดยรอบนะครับ ให้กระเด็นไปธาตุไฟอีก เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ทำการต่อยหมัดนะครับ เสยอย่างรุนแรงนะครับ เสยอย่างรุนแรงโดยสร้าง damage ธาตุไฟ หกจุด หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ skill หลบหลีกและกระโดดนะครับ ก็บอกได้เลยว่าถือว่ามี damage นะครับ สร้าง damage ธาตุไฟได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ลองมาอ่านดูได้เนาะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับ คิว ที อี นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ passive ของเขาก็มีการฟื้นฟู เอ็ม พี หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่มเปลวไฟแก่ศัตรู สิบห้า ชั้นภายใน สามสิบ วินาที ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับ skill สุดท้ายนะครับ สลับหมัดเท้านะครับ เพิ่ม damage ธาตุไฟ สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเป็นการได้รับ damage ในการสร้างธาตุไฟอีกนะครับ สาม ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ cooldown หนึ่ง วินั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตู้แรกนะครับ ก็รีวิวค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ มาดูตู้ที่สองกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเปิดเผย tier list นะครับสำหรับเวอร์จิลนะครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนอยากได้มากที่สุด เพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เลยนะครับสำหรับตัวละคร tier list ระดับ God นะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเวอร์จิลนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวละครต่อไปเนี่ยอาจจะยังไม่เข้านั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ตัวละครนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าต้องเปิดแน่นอน เพราะว่ามันอยู่ในระดับ God นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูท้ายคลิปว่าตัวละครเวอร์จิลดีอย่างไรนะครับ มาดูในส่วนของ skill เวอร์จิลกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของ status นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ค่าป้องกันอยู่ที่ สี่สิบแปด และและก็ เอช พี อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ Limited เอ็ม พี อยู่ที่ หนึ่งพัน เช่นกัน Status status ของเขานะครับเป็นการโจมตีกายภาพแก่ monster นะครับแล้วก็ในส่วนของประเภทนะครับอยู่ที่การผลิตนะครับ อันนี้ในส่วนการผลิตเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นสายโจมตีหลักมากกว่านะครับเก่งในด้านโจมตีและสร้าง damage จำนวนมากแก่ศัตรูนะครับเป็นตัวละครที่โจมตีหมู่ดีมากๆนะครับติดสถานะเลือดไหลนะครับมีความมีความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็มีการเฉือนมิติด้วยนะครับแวบตัวได้นะครับสำหรับในส่วนของความสามารถรวมๆของเขาอ่ะมาดู skill แรกกันนะครับสำหรับในส่วนของ tier God นะก็ skill โจมตี ห้า combo นะครับโดยรวบรวมการสร้าง damage อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็แล้วก็มีหมุนตัวกลางอากาศเพิ่ม damage ให้กับศัตรูอีกนะครับในการฟันโดยรวมสร้าง damage กายภาพอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ passive ของเขานะครับสำหรับเวอร์จิลนะครับเพิ่ม damage โจมตีปกติ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีมากๆเพราะว่าเราใช้การโจมตีปกติค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หากในขณะที่ Perfect อยู่ในระดับ S นะครับเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะรวมทั้งหมดนะครับเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเพิ่มพลังโจมตีถือว่าเยอะมากๆโจมตีย่อยนะครับกดโจมตีค้างไว้นะครับสร้าง damage อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับแล้วก็มีการอัญเชิญร่างแยกอีกนะครับนะครับสามารถทำ damage ได้ทั้งหมด สองร้อยหนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการอัญเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถสร้าง damage กายภาพเพิ่มเติม สามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ passive เนี่ยถือว่าโอเคเลยเมื่อเฉือนมิติสมบูรณ์แบบโดยศัตรูนะครับจะให้ค่าสะสมเลือดไหลแก่ศัตรูจำนวนมากแล้วก็บรรลุสูงสุดนะครับสำหรับ passive นะฟื้นฟู เอ็ม พี ของตัวเอง ยี่สิบห้า หน่วยนะครับ skill หลบหลีกของเขานะครับมีทั้งกลางอากาศและก็กดค้างไว้แล้วก็มีการหลบชั่วคราวและก็การกระโดดตัว แล้วก็การกระโดดที่ตัวศัตรูนะครับ passive ของเขาก็ค่อนข้างจะดีนะเพิ่มค่า critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง แปด วินาทีนะครับเอฟเฟกต์นี้ทุกๆ สาม วินาทีใช้ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ คิว ที อี นะครับก็เรียกเรียกใช้เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะอ่อนแอนะครับหรือว่าสถานะล้มนั่นแหละนะครับก็สร้าง damage กายภาพเพิ่มขึ้น แปดร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับดาบวายุกับดาบมายาค่ายกลนะครับก็เป็น skill ที่ผมชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันเท่นะมีดาบรอบตัวนะครับสร้าง damage ยาวนานรอบตนเองนะครับเป็นโล่ป้องกันดาบแต่ละเล่มนะครับสร้าง damage กายภาพ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown ทั้งหมด เก้า วิอัตราตีตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายจากการโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิโดยมีเวลาในการระงับ เก้า วินาทีนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตู้ที่สองนะตู้ระดับ God Vergil นั่นเองนะครับก็ใครที่อยากได้ตู้นี้นะครับแนะนำว่าห้ามพลาดแน่นอนอ่ะมาดูอีกตัวละครหนึ่งเลยนะครับสำหรับในส่วนของดันเต้องครักษ์นั่นเองนะครับสำหรับตัวดันเต้องครักษ์นะครับก็อยู่ในระดับ God เช่นกันนะครับอ่ะมาดูกันว่าทำไมมันถึงดีนะครับสำหรับตู้นี้นะสำหรับรายละเอียดของดันเต้องครักษ์นะครับหรือว่าดันเต้หมัดนั่นเองนะก็อยู่ในส่วนของสายกายภาพเช่นกันนะครับแล้วก็อยู่ในประเภทการอยู่รอดนั่นเองนะครับคล้ายๆกับเวอร์จิลเมื่อกี้เลยนะครับสามารถป้องกันและการโจมตีศัตรูได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ มาดู skill กันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของการโจมตีปกตินะ ก็สร้าง damage กายภาพ สี่ร้อยห้าสิบส องจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการฟาดหางต่อเนื่องกลางอากาศอีกนะครับเพิ่ม damage สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์จุดสอง นะครับ passive ของเขานะครับเพิ่มฟื้นฟู เอ็ม พี สี่ หน่วยนั่นเองนะครับการโจมตีย่อยนะครับกดค้างระหว่างโจมตีนะครับเพิ่ม damage จากการต่อยศัตรูกลางอากาศนะครับ เก้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในขณะที่ศัตรูอยู่กลางอากาศสร้าง damage กายภาพทั้งหมดอีกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าหมุน B-Boy นะครับ skill นี้นะครับสร้าง damage ต่อ hit สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ hit สุดท้ายสร้าง damage กายภาพ แปดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ skill passive ของเขานะครับขอบเขตขณะหมุน B-Boy นะครับอยู่ในสถานะมีเอฟเฟกต์รวบรวม monster ได้นั่นเองนะครับ skill หลบหลีกและกระโดดนะครับก็นี่เลยนะครับมีการกระโดดสองชั้นนะครับแล้วก็มีการต้านโต้กลับนะครับสร้าง damage ทั้งหมดนะครับเพิ่มความโกรธหนึ่งร้อยหน่วยนะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอ็ม พี สามสิบหกนะครับมีการ cooldown ทั้งหมดสี่วินาทีแล้วก็เมื่อทำการโต้กลับนะครับสามารถที่จะสร้าง damage เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ skill counter ของเขานะครับแล้วก็ คิว ที อี นะครับก็ skill นี้นะครับก็สร้าง damage เป็นกายภาพนะครับ หนึ่งพันสามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อใช้ skill เตะต่อเนื่องสามครั้งกลางอากาศนะครับศัตรูจะได้รับ damage กายภาพทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สุดท้ายนะครับ Flash นะครับแล้วก็เจตจำนงแล้วก็ตัดสินแล้วก็ลุ่งโลดนะครับก็อย่าลืมมาอ่านกันด้วยนะครับเพราะว่ามันละเอียดมากๆนะครับสำหรับเกมนี้เนื่องจากเกมนี้นะครับเราจะต้องใช้ combo ในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตู้สุดท้ายจะเป็นในส่วนของตู้อาวุธเนาะก็ยังไม่ได้พูดถึงละกันนะครับสำหรับอาวุธที่เราจะต้องใช้นั่นเองนะก็แต่ละตัวใช้อาวุธไม่เหมือนกันนะครับก็สำหรับในส่วนของ tier list นะครับก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าลืมไปหาเช็คในเว็บอื่นบ้างละกันนะครับผมก็เอามาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนั่นแหละนะครับก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบเกมนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอดีๆกลับมาให้ดูอีกนะครับสำหรับ tier list ก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าตัวละครไหนนะครับควรเปิดนะฮะก็คือ Vergil นั่นแหละนะครับเป็นตัวละคร meta ที่ดีที่สุดตอนนี้แล้วนะครับสำหรับ Devil May Cry Peak of Combat นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเล่นในส่วนของ Vergil ผู้ข้ามมิติกันเลยละกันอ่ะโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับของ Vergil ผู้ข้ามมิตินะครับก็จะถือซามูไรก็จะถือคาตานะหนึ่งข้างนั่นเองนะครับเอามาดูกันนี่นะครับก็ skill ของเขานะครับค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำ combo ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีความเร็วในการโจมตีมากนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ skill เขาสามารถที่จะล็อกเป้าได้ด้วยรวมไปถึงการ dash หรือว่ากระโดดหลบต่างๆทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็เป็นที่ต้องการของผู้เล่นทุกท่านเลยนะครับนี่นะครับมีกดค้างไว้ด้วยนะครับ กดค้างไว้นะครับกดค้างไว้มีการสอน combo ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของ skill Vergil นะครับกดค้างหนึ่งครั้งนะครับกดค้างหนึ่งครั้ง นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ก็สอนประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวละครเวอร์จิลนะครับอยู่ในระดับ tier God นั่นเองนะครับก็ ก็ใครนะครับที่อยากจะได้ตัวละครนี้ก็ขอให้เปิดได้ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม nutserx นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับเกม Devil May Cry Peak of Combat นั่นเองถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม nutserx ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสไว้เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ